ตอนนี้นะคะ เรากำลังจะเดินเข้าวัดพระแก้วนะคะ โดยที่เราถือขยะมาด้วยนะคะ หวังว่าในวัดคงจะมีขยะให้เราทิ้งนะคะ
เดินเอาขยะมาทิ้งได้ไกลเวอร์ เหี้ย
Because it's from the car, so I need to respond about this trash ใช่ไหม trashes เนาะ
รู้จักไหมเออ
ขยะหลายชิ้น trashes
อืม
The trash คือ ก็ขยะ
ร้อนจัง
今はとても暑いです。我很热。
แน่จริงพูดฝรั่งเศสไปเลยค่ะ
ร้องชื่อส่วนใด
เขมรดีกว่าเฟี้ยวดี
วงตรเนียงเมียงพระ
ประตูอะไรวะ
อันนี้คือประตู
อะไรนะครับ
มณีนพรัตนะนะฮะ ยังไงก็
โอ้ยมึง
สู้ๆ